นี่ป่นปลาทูนี่พี่น้อง แซ่บๆนะครับ ครับสวัสดีพ่อพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนนะครับมื้อนี้ช่องวิทยาพาแดกเนาะพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินนี่ ผักกาดหินกับป่นปลาทูเนาะพี่น้องเนาะเฮ้ยพี่น้อง เมนูที่ ผมว่าแซ่บกว่า ซี้นซอยจุนะครับนี่ ตรงนี้แหละผักกาดหินครับป่นปลาทูก็จะมีมะระขี้นกแหน่นิดนึงนะพี่น้องเนาะ บักเขือเทศบักแตงผักกระโดนนะพี่น้อง สำหรับผมนี่อันนี้สุดยอดแล้วพี่น้องมา ข้าวเหนียวพี่น้องเต็มติ๊บเลยอ่ะตั้งข้างล่างนี่แหละนะ บ่ต้องพิธีรีตองสารวิทยาพาแดกพี่น้องกินเลยนะลุย คุยคำใหญ่ๆนะพี่น้องเนาะ ป่นปลาทู แซ่บครับ อันนี้ผักกาดหินได้พี่น้อง มะระขี้นก มันแซ่บกว่าซอยจุเด้อพี่น้องเนี่ย นะ เมนูนี่นะพี่น้อง เป็นเมนูที่หากินยาก คนเฮ็ดคนหากินยากพี่น้องส่วนมากก็สิกินซี้นกินหยังไปเนาะ นี่ป่นปลาทูนี่พี่น้อง แซ่บๆนะครับ บรรยากาศร่มเย็นพี่น้อง ผักกาดหินเนี่ย หรือว่าผักวาซาบิเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดกินได้นี่สุดยอดเลยครับ นั่งกินอยู่ข้างทาง คนไปคนมาก็สิเห็นอยู่พี่น้อง <laughs> มา รถน้องอาม ฮะ คำใหญ่ๆพี่น้องเนี่ย กินข้าวพร้อมกันพี่น้อง เด่นผักวาซาบิอย่างเดียวมื้อนี้ บ่ทันได้เอาฮากมันออกนะพี่น้อง กินแบบนี้เลย นี่พี่น้อง ออกดังเลยพี่น้อง ผักวาซาบิ ผักกระโดนนะพี่น้อง ไปพอต้นนั่นพอดีก็เลยเก็บมานำ เนี่ย เสียงนกพี่น้อง บรรยากาศที่ มันบ่ค่อยมีคนล่าเนาะพี่น้องอยู่ในค่ายเนาะ มันกะ นกกาหลายพี่น้อง ไปลองกินเบิ่งนึงเลยพี่น้องเนาะ ผักวาซาบิ กินกับป่น ผักกาดหินนั่นแหละพี่น้อง แซ่บๆเลยพี่น้องเผ็ดๆนัวๆนะป่นต้องนัวนิดนึง อันนี้มะระขี้นก ตุ้ยครับยังไง กินผิดจังหวะเป็นสีรสของเผ็ดๆ ไปสู่ต่อไปพี่น้อง ช่วงนี้บ่ค่อยมีเวลาพี่น้อง ยากหลายอย่างหลายแนวจัก ยามเช้าก็ต้องไปส่งลูกแต่เช้าเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ในตัวจังหวัด ไปส่งแล้วกลับมาเที่ยงไปหับ มือหนึ่งแล่นรถประมาณ100 กิโลพี่น้อง <coughs> ผักวาซาบิ ผักกาดหิน เฮ็ดจังซี่ก็ได้ตัวนี้ เนี่ย เยิ้มๆเลยพี่น้อง กินได้ปะล่ะ โอ้หั่งต่อพี่น้อง <laughs> นั่งกินไตหั่งต่อตัวนี้ เหงื่อแตกแล้ว เอากินคำเดียวพอแล้วพี่น้อง สดปนเบิดก่อน โอ้เผ็ดอยู่ตลอดพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนนะครับที่รับชมจบคลิปคือเก่านะครับสำหรับวิทยาพาแดกกะ กินง่ายๆนะครับเมนูง่ายๆกินง่ายๆนะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่สนับสนุน วิทยานะครับช่องเล็กๆนะครับ ฝากดันฝากอยู่ให้ด้วยครับพี่น้อง ผมกะเฮ็ดด้วยความ เขาเอิ้นอิหยังล่ะ ผมเฮ็ดเต็มที่ของผมนะครับ ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องนะครับขอขอบคุณนะครับพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนนะครับผม บ่มีหยังให้นะครับนอกจากคำว่าขอบคุณครับผม